ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ พระครูสุวิธานสาธุกิจ เจ้าวาดวัดบัวทอง รองเจ้าคณะอำเภอวังทองครับ กราบเรียนพลตรีทวีศักดิ์ วงศ์ทวีทรัพย์ ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สามค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ ซึ่งวันนี้พร้อมทั้งคณะนะครับทางบริษัทโตโยต้านะครับได้มาร่วมกิจกรรมนะครับในในวันนี้ นะครับ ซึ่งเป็น กิจกรรมที่จะมามอบนะครับถุงยังชีพนะครับให้กับผู้ที่นะติดเชื้อนะครับของโควิดนะครับซึ่ง ศูนย์พักคอยขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองพระนะครับซึ่งใช้สถานที่ของวัดบัวทองนะครับซึ่งได้รับความเมต